ในที่สุดนะครับก็มีท่อแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผลิตขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับเป็นโครงสร้างโดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือท่อแบบนี้ครับ ทำให้ท่อชนิดนี้นะครับมีคุณสมบัติโดดเด่นมากนะครับสำหรับงานที่เอาไปทำเป็นโครงสร้างนะครับ แล้วเอามาประกอบกันเนี่ย ง่ายราวกับต่อเลโก้เลย ประกอบก็ง่ายหรือก็ง่ายนะครับแถม เรายังสามารถนำข้อต่อเนี่ยกลับไปใช้กับงานอื่นๆได้อีกนะครับ DIY ของใช้ในบ้านด้วยโครงสร้างจากท่อ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ช่อง DIY ของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง DIY ของใช้ในบ้านด้วยโครงสร้างจากท่อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับท่อที่นำมาเป็นโครงสร้างสำหรับงาน DIY กันนะครับ ท่อถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับงานหลายๆประเภทด้วยกันนะครับอย่างเช่น การส่งผ่านและลำเลียงของเหลวจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะครับ เช่นการส่งผ่านน้ำ สารเคมีหรือแม้กระทั่งลม ใช้ในการปกป้องห่อหุ้มสิ่งที่อยู่ภายในท่อครับเช่นนำท่อไปใช้สำหรับการร้อยสายไฟ นำท่อสำหรับการร้อยสายสัญญาณสายโทรศัพท์ต่างๆและที่ผมจะพูดกันในวันนี้ก็คือการนำท่อไปใช้เป็นโครงสร้างนั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าท่อเนี่ยถูกนำมาใช้เป็นโครงสร้างต่างๆมานานแล้วนะครับอย่างเช่นการเอา ท่อมาทำเป็นโครงสร้างของเต็นท์นะครับ ซึ่งเต็นท์ที่เราได้เห็นกันส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้ท่อที่ทำมาจากโลหะนะครับหรือท่อเหล็กนะครับ เอามาใช้เป็นราวตากผ้าครับ ท่อกับราวตากผ้าเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับเราจะได้เห็นกันอยู่ในท้องตลาดเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับท่ออลูมิเนียมนะครับท่อสแตนเลสนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเราจะได้เห็นอีกอย่างครับ ที่คนมักจะเอาท่อไปทำเป็นโครงสร้างนั่นก็คือ ฉากกั้นโควิดครับ หรือไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของต่างๆนะครับ คนเราก็มักจะเอาท่อไปทำเช่นกันครับ อ่าอันนี้ไฮไลท์เลยครับเพราะว่าผมได้ทำมาแล้ว
Wow!
นั่นก็คือเอาท่อไปทำเป็นคอกกั้นเด็กครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับท่อ ที่ถูกทำมาเป็นโครงสร้างต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ท่อที่ถูกทำมาเป็นโครงสร้างมีเยอะแยะมากมายนะครับหลายประเภท แล้วทำไมล่ะครับ เขาถึงนิยมเอาท่อมาทำเป็นโครงสร้างกัน อย่างแรกเลยนะครับคือออกแบบได้ง่าย เรานึกอะไรไม่ออกครับเอาท่อมาต่อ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 กันนะครับ การออกแบบเนี้ยง่ายนะครับ แล้วเอามาประกอบกันเนี่ย ง่ายราวกับต่อเลโก้เลย นอกจากนี้นะครับยังมีความสวยงามครับ ท่อเนี่ยถูกนำมาใช้ประกอบแล้วเราสามารถนำไปตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นของใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในบ้านเราได้เลยนะครับ ก็มีราคาถูกครับเมื่อ เราไปเปรียบเทียบกับวัสดุประเภทอื่นๆนะครับ ท่อที่นำมาใช้เป็นโครงสร้างนะครับแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือท่อที่เป็นโลหะ และท่อที่เป็นพลาสติกครับ คราวนี้เรามาดูกันทีละอย่างเลยนะครับ ท่อที่เป็นโลหะก็ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นทองแดงเป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสนะครับ ท่อโลหะนั้นนะครับ มักจะมีความแข็งแรงครับ ข้อได้เปรียบของท่อโลหะเลยคือมีความแข็งแรงสูงมากนะครับสามารถเอาไปใช้รับน้ำหนักต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับ เป็นโครงสร้างได้อย่างดีเลยครับ แต่ท่อโลหะนั้นนะครับก็จะเชื่อมต่อได้ยากนะครับนึกถึงท่อประปาท่อประปาที่เป็นโลหะนะครับเวลาเราจะเอามาเชื่อมต่อกันเราก็จะต้องทำการตัดเกลียวนะครับแล้วก็ไปใส่กับข้อต่อ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ก็มี การเอาข้อต่อเนี่ยนะครับ มาเจาะนะครับแล้วก็ใช้น็อต ร้อยทะลุเพื่ออัดให้ข้อต่อกับท่ออยู่ด้วยกันแน่นนะครับแต่ก็ ความแข็งแรงนั้นก็จะสู้กับการที่เราตาร์ทเกลียวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการนำ ท่อโลหะมาใช้ต่อเป็นโครงสร้างนะครับใส่ข้อต่อ เป็นรูปร่างต่างๆนะครับก็ยังทำได้ยากอยู่นะครับ ท่อโลหะนี้จะมีข้อเสียอีกอย่างนึงคือมัน ไม่ค่อยสวยงามนะครับด้วยพื้นผิวที่มันเป็นสีโลหะเลยนะครับการที่จะนำไปเข้าไปไว้ในบ้านนะครับก็อาจจะขัดหูขัดตาไปบ้างนะครับแต่เราก็สามารถที่จะทำสีให้มันสวยงามได้นะครับหรือถ้าเกิดใครเอาไปตกแต่งร้านอาหารร้านกาแฟ ต้องการที่จะให้เป็นออกแนววินเทจหน่อยนะครับท่อโลหะนี้ก็สามารถเอาไปวางได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำสีอะไรนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของท่อโลหะก็คือราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงท่อ ที่เป็น พลาสติกกันบ้างนะครับ จริงท่อพลาสติกก็มีอยู่หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น พี วี ซี พี อี อะไรต่างๆนะครับ แต่ท่อ พลาสติกที่มักจะเอามาทำเป็น โครงสร้างนั้นก็จะมัก ก็มักจะใช้ท่อ พี วี ซี เป็นหลักนะครับ ท่อ พี วี ซี ด้วย ตัวของมันเองเป็นพลาสติกนะครับความแข็งแรงก็ต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกท่อพลาสติกมาทำเป็นโครงสร้างนะครับเราก็ต้องคำนึงถึง การออกแบบเพื่อจะไปใช้รับแรงด้วยนะครับถ้าเราจะเอาไปใช้รับแรง รับน้ำหนักเยอะๆท่อพลาสติกก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ เนื่องจากท่อพลาสติกนะครับมีข้อต่อให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นข้องอข้อต่อตรงสามทางอะไรต่างๆนะครับการเอาท่อพลาสติกมาทำเป็นโครงสร้างนั้นก็ง่ายดายนะครับการเชื่อมต่อก็ง่ายครับ ถ้าเราต้องการความแข็งแรงมากนะครับเราอาจจะต้องใช้กาวในการประสานระหว่าง ท่อพลาสติกกับข้อต่อเข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานเป็นการชั่วคราว ไม่ต้องการการรับน้ำหนักมากๆนะครับเราอาจจะใช้วิธีการสวมอัดไปเฉยๆก็พออยู่ได้นะครับ
Okay.
ท่อพลาสติกเนี่ย ที่เห็นมีหลายสีมากเลยนะครับปัจจุบันนี้ทำให้การเอาไปใช้งานในในบ้านในตัวอาคารเนี่ยก็ ก็มีสีสันสวยงามนะครับทำให้อ่าไม่เกะกะลูกหูลูกตาได้นะครับปัจจุบันนี้ที่เห็นเห็นกันก็จะมีสีฟ้านะครับ สีเหลืองนะครับสีขาวนะครับสีขาวเนี่ย คนจะมักจะนิยมเอาไปทำมากเลยเพราะว่า มันเป็นสีที่สวยนะครับเราเราไปใช้ในบ้านก็ สบายหูสบายตานะครับ ที่สำคัญเลยของท่อพลาสติกนะครับก็คือมีราคาที่ถูกนะครับ เราออกแบบ ชั้นวางของขึ้นมาหนึ่งชั้นนะครับราคาไม่เท่าไหร่นะครับข้อต่อพลาสติกอันนึงก็ไม่ถึง ยี่สิบบาทนะครับเรามาต่อกันหลายๆอันเนี่ยก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับราคาค่อนข้างถูกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเราได้เห็นข้อดีข้อเสียของท่อ โลหะและท่อพลาสติกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งท่อโลหะและท่อพลาสติกเนี้ยก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเราก็ต้องไปเลือกเอานะครับว่า งานที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยมีความเหมาะสมกับท่อแบบใดมากกว่ากันนะครับ ในที่สุดนะครับก็มีท่อแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผลิตขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับเป็นโครงสร้างโดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือท่อแบบนี้ครับ ท่อแบบนี้นะครับ เป็นการรวบรวมข้อดีระหว่างท่อโลหะกับท่อพลาสติกที่ผมได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับมารวมไว้เข้าด้วยกันนะครับ ทำให้ท่อชนิดนี้นะครับมีคุณสมบัติโดดเด่นมากนะครับสำหรับงานที่เอาไปทำเป็นโครงสร้างนะครับ ท่อชนิดนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่า plastic coated steel pipe นะครับหรือว่าท่อเคลือบพลาสติกนั่นเองนะครับท่อชนิดนี้นะครับดูผิวเผินแล้ว ดูลักษณะภายนอกแล้วก็จะเหมือนกับ ท่อ พี วี ซี นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ข้างในนะครับเป็นท่อโลหะนะครับ ซึ่งท่อตัวนี้จะมีแกนเป็นโลหะอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เคลือบด้วยพลาสติกเรซินอยู่ข้างนอกนะครับ สำหรับคุณสมบัติของท่อชนิดนี้นะครับที่มีจำหน่ายกันอยู่นะครับตัวโลหะด้านในเนี้ยก็จะมีความหนาตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรไปถึง สอง มิลลิเมตรนะครับ และ ความโตของตัวท่อนะครับก็มีตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรจนถึง สี่สิบสอง มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ที่จะหาซื้อได้ง่ายแล้วก็มักจะนิยมใช้กันนะครับก็คือ ความหนาของตัวเหล็กอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความโตของตัวท่อนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ ความยาวของท่อทั้งเส้นนะครับจะอยู่ที่ สี่ เมตร ท่อที่นำมาเป็นโครงสร้างนะครับจะขาดไม่ได้เลยก็คือข้อต่อนะครับเนื่องจากนะครับตัวท่อนี้นะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ทำให้ไปใช้ข้อต่อร่วมกับ ข้อต่อของท่อประปาไม่ได้นะครับ เขาก็เลยได้ทำข้อต่อ ซึ่งเป็นข้อต่อเฉพาะของเขาออกมานะครับ ข้อต่อก็จะมีลักษณะนี้นะครับโดยข้อต่อ จะทำจากโลหะนะครับจะทำจากเหล็กนั่นเองนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือเป็นการบีบรัดท่อจากภายนอกนะครับเข้าด้วยกันนะครับทำให้ยึดท่อเข้าไว้นะครับ เมื่อนำเอาข้อต่อมาใส่กับท่อนะครับแล้วรัดให้แน่นด้วย น็อตนะครับก็จะทำให้ โครงสร้างนะครับมีความแข็งแรงมากนะครับ โดยที่ผู้ผลิตได้ให้ข้อมูลมานะครับว่า ตัวท่อนะครับหนึ่งเส้นหนึ่ง หนึ่งท่อนที่มีความยาวหนึ่งเมตรนะครับจะสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับ ข้อต่อนะครับจะรับ แรงได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเช่นกันนะครับ ความแข็งแรงประมาณนี้นะครับสามารถนำไปออกแบบเป็นโครงสร้างได้มากมายเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูข้อดีของเจ้าท่อโครงสร้างสารพัดประโยชน์ตัวนี้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องความแข็งแรงนะครับอย่างที่บอกตัวด้านในเป็นโลหะนะครับความหนาหนึ่งมิลลิเมตรนะครับมีความแข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับเอาไปออกแบบเพื่อ จะใช้กับโครงสร้างที่ต้องการรับน้ำหนักสูงๆได้นะครับ อย่างที่สองเลยนะครับคือการเชื่อมต่อทำได้ง่ายนะครับเนื่องจาก ข้อต่อของเราใช้วิธีการรัดเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ขันน็อตครับ อีกทั้งนะครับข้อต่อที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายรูปแบบนะครับ ทำให้ลดข้อจำกัดในการออกแบบของเราไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบของเราเราก็ใส่จินตนาการไปได้เต็มที่เลยนะครับ อย่างที่สามก็คือมีความสวยงามครับด้วยตัวท่อด้านนอกเป็นพลาสติกนะครับ เราสามารถเอา โครงสร้างที่ทำมาจากท่อแบบนี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทำสีนะครับอีกทั้งนะครับ ท่อที่มีจำหน่ายอยู่นะครับ มี หลายสีหลายแบบให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคาของท่อและข้อต่อชนิดนี้นะครับก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ มีความเหมาะสมที่เราจะเอาไปออกแบบเป็นโครงสร้างของเราได้ครับ ยังไม่หมดนะครับ ข้อดีของ ท่อประเภทนี้นะครับยังมีอีกนะครับ ด้วย ข้อต่อนะครับที่ใช้น็อตนะครับในการ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับทำให้การรื้อถอนนะครับของมันทำได้ง่ายด้วยครับ ประกอบก็ง่ายรื้อก็ง่ายนะครับแถม เรายังสามารถนำข้อต่อเนี่ยกลับไปใช้กับงานอื่นๆได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่อและข้อต่อประเภทนี้นะครับจึงเหมาะมากครับสำหรับงานที่ ใช้งานเป็นการชั่วคราวนะครับ ใช้งานแล้ว อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบอีกในภายภาคหน้านะครับเราก็เลือก เอาท่อและข้อต่อประเภทนี้เข้าไปใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าพอเราใช้งานหนึ่งเสร็จแล้วนะครับสามารถนำเจ้าข้อต่อเนี่ยไปใช้กับงานอื่นได้อีกนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าใครที่ต้องการให้ท่อมีความแข็งแรงมากขึ้นไปอีกนะครับ อีกครั้งนะครับ อยากจะให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศนะครับใช้ไปกันยังชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับเขาก็มีท่อที่เป็นสแตนเลสนะครับทั้งแท่งเลยนะครับ ความหนา ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับมาขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว ข้อต่อก็เป็นสแตนเลสด้วยเหมือนกันนะครับ ทำให้ มั่นใจได้เลยนะครับว่า ทั้งท่อและข้อต่อที่เป็นสแตนเลสเนี่ยจะไม่มีโอกาสเกิดสนิมเลยนะครับแถมยังได้ความแข็งแรงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่ต้องการความแข็งแรงความทนทานต่อสภาพอากาศนะครับเราอาจจะต้องออกแบบและเลือกใช้ท่อ และข้อต่อที่ทำมาจากสแตนเลสนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ท่อและข้อต่อสารพัดประโยชน์ตัวนี้นะครับ ก็เผื่อไว้เป็นทางเลือกนะครับในการออกแบบโครงสร้างสำหรับงาน DIY นะครับ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับท่อและข้อต่อประเภทแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับยินดีที่จะตอบคำถามทุกๆข้อครับ และเช่นเดิมนะครับ ใครมีไอเดียอะไร อยากจะให้เราทำอะไรนะครับ อยากรู้ว่าท่อแบบนี้นะครับจะสามารถต่อเป็นอะไรตามที่ท่านคิดได้หรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์บอกเรามาดูนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้กันมาจนจบนะครับ แล้วมาคอยติดตามดูกันนะครับว่าครั้งหน้าผมจะสร้างอะไรให้ดูกันอีก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ